สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Nakom นะฮะกับช่อง Nakom Channel นะครับการEP 3นะครับวันนี้นะฮะEP 3มีอะไรก็ เดี๋ยววันนี้เรา ไม่ได้ขายของละไปดูลุงก็ขายของกันดีกว่านะครับ <laughs> ว่าลุงที่ผมชื่นชอบนี่ฮะเขาขายของกันยังไงนะฮะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเป็นลูกค้านะครับเดี๋ยวไปดูลุงกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ก่อนชมคลิปนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะฮะแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูลุงกันเลยดีกว่าครับผม <laughs> เชิญครับ ลุงครับ ลุงครับ ลุง ลุงครับ พอดีผมจะดูกลองชุดนะครับ สักชุดหนึ่ง นะ ไม่รู้ อ้าว ไม่รู้ได้ไงลุงผมจะดูกลองลุงไม่ให้เจ้าของร้านนะครับ ผมไม่รู้อ่ะ ฮะ อ้าว แล้วผมจะถามใครอะครับ จะไปรู้ได้ยังไงอะ ไม่รู้บอกว่าไม่รู้ก็ไปถามเขาดูดิ อ้าวลุงไม่รู้ผมก็ไม่รู้ครับผมเป็นลูกค้า แล้วผมจะซื้อได้ไงอ่ะ ก็คนบอกไม่รู้ อ้าว คือผมผิด ผมต้องกลับใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่รู้ ไม่รู้ถามอยู่นั่นแหละไม่รู้ งั้นก็ได้ครับผมครับ
รู้ไม่รู้จุกรู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาจะไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้คนจะนอนไม่รู้
เมื่อไรจะรู้เมื่อไรจะเอา
ไม่รู้
ไม่พูดดีๆอย่างนี้ต้องตีเข่า
ไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ สวัสดีครับลุง สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อ่ะว่าไง จะดู ทำไม ดูอะไร ดูทำไมนักหนาฮะ ดูแล้วซื้อไหมฮะ ผมจะดู snare ครับ ขอดูได้ไหมครับ ก็ดูไปสิ จะมาถามอะไรล่ะฮะ ดูไปสิ วันนี้ผมไม่ว่างนะรีบดูไปเลยนะ snare เนี่ย จะเอาอะไรก็ว่ามาจะซื้ออะไรก็ซื้อเลยไม่ต้องมาพูดมาก ดูไปไม่ต้องถามดูอ้าวแหกตาดูไปเลย นะไม่ต้องถามมากไม่ต้องพูดมาก ขอ ดู snare ครับผม ก็ดูไปสิ จะมาถามทำไมเรานี่มัน snare ไม่ใช่เรือดำน้ำไม่รถถังมาถามทำไมเรา ก็ดูไปสิน่ะ โอ้โห เป็นชุดงี้เดี๋ยวผมวันหลังผมมาใหม่แล้วกันครับลุง อ้าวว่าไงเราอะ จะดูไหมดูไปดูไปซะ เป็นไรเนี่ย สวัสดีครับพอดีผม เอา snare มาให้ดูครับลุง ผมแย่โอ้ ไปไว้ผมแย่ อ้าวว่าไง มัน คืออย่างนี้ครับเรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมได้ snare มือสองมาครับแล้วทีเนี้ย เวลาไปตีอ่ะไอ้แส้เนี่ย ผมยังไม่ทันตีฮะบางทีตั้งเฉยๆเนี่ยบางทีเสียงลำโพงมันดังรอบข้างครับมันดังเข้ามาครับแล้วแส้มันค้างคาคาเนี่ยครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเป็นอะไรนะครับผมว่านะฮะไอตัว snare นี้น้องไหนเอามาให้ ก็คือง่ายๆนะฮะไอ้น้อง ที่ว่าน้องแส้น้องมันดังข้างๆนะคือเวลาน้องเล่นนะน้องไอตัวปลดแส้นี่นะฮะน้องปลดลงออกเลยนะครับถ้าปลดออกนะฮะมันก็จะไม่ดังนะถ้าน้องไปใส่ไปงี้ยังไงมันก็ค้างแน่นอนมันมีล็อกไอวิญญาณอะไรน่ะนะฮะมันดังแบบมันผมก็งงเอ๊ะมันดังยังได้ยังไงไม่รู้ครับ ทั้งๆที่ผมก็ไม่ได้นั่นอะไรมันดังคาคาคาเงี้ยครับ เวลาเล่นนะฮะอย่าลืมนะครับ ยังไงสำคัญเลยนะฮะไอ้น้องไอ้ตัวเนี้ยน้องต้องปลดออกนะครับเพราะว่าถ้าน้องไม่ปลดออกเนี่ยมันก็จะดังค้างค้างๆมันไม่มีล็อกไอ้วิญญาณอะไรทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ ผมแย่ว่ะ ผมก็ยังไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลยครับ รบกวนลุงลองเช็คให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ
รับรองน้องเอาไปใช้แล้วน้องไม่ต้องกลัวเลยนะครับถึงมันจะเป็น snare มือสองนะฮะน้องไม่ต้องกลัวมันมีวิญญาณอะไรนะครับ เอาไปครับ เหรอครับ อ้าวเหรอ อ๋อผมก็คิดว่ามันมีวิญญาณอะไรหรือเปล่าก็กลัวครับเพราะผมได้มือสองมาฮะ ไงก็ผมขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรผมจะอุดหนุนนะครับ ไปแล้วครับ น้องไม่ต้องกลัวนะฮะเอาไปใช้ได้เลยนะ สวัสดีลุง ของที่ร้านเยอะแยะเลยเนาะอ้าวสวัสดี ลุง มีจานบินป่ะจานบินน่ะ ร้านกูขายชามไม่ได้ขายจานบินอยากได้จานบินไปคุยกับมนุษย์ต่างดาวนู่นไปไอ้หน้าตี ลุงไอ้ หนังกองลุงเนี่ย มันทำจากหนังสติ๊กป่ะเนี่ย ร้านกูมีแต่หนังอย่างดีเว้ยหนังย่างหนังติ๊กไม่มีหรอก ไอ้บ้าดิไอ้หน้าตีเอ้ย แล้ว ผมอยากได้ snare ทั้งใบเนี่ย แต่แบบว่าดำน้ำได้มีไหม <laughs> snare ร้านกูมันดำน้ำไม่ได้เว้ยมึงอยากได้ดำน้ำมึงไปคุยกับรอบอนู่นไปไอ้หน้าตี ลุง ไอ้กองชุดเนี่ย ผมจะเอาชุดหนึ่งอะ แต่ต้องออกรบได้นะ <laughs> มึงนี่หาตีนให้กูอีกแล้วหาให้กูเข้าคุกอีกแล้วเนี่ยกองชุดมันออกรบไม่ได้มันไม่ใช่รถถังไอ้บ้าดิ มึงไปคุยกับนู่นไปเลยลุงนู่นลุงนั่นน่ะไปคุยเลยไปหน้าตีเอ้ย <laughs> ลุงไอ้ไม้กองเนี่ย ที่ขายเนี่ยไม้อะไรไม้ตะเคียนวะ <laughs> ร้านกูมีแต่ไม้กองที่เป็นไม้มะฮอกเว้ยไม้ตะเคียนไม่มีเว้ย มึงอยากได้ไม้ตะเคียนมึงไปคุยกับแม่ตะเคียนนั่นไป ลุงมีไอ้นั่นป๊อกป๊อกอะป๊อกป๊อกอะ อะไรของมึงเนี่ยป๊อกป๊อกเนี่ยฮะ คาเบลเหรอไม่ใช่คาเบล ป๊อกป๊อกอะป๊อกป๊อก ไอ้ป๊อกป๊อกอะ <laughs> ไม่ใช่แล้วเป็นอะไรอะ มึงนี่กวนต้นตีนจริงๆเลยเนี่ยมึงเนี่ย <laughs> อีหน้าตีออกจากร้านกูไปเลยนะมึงไปเลยนะ สรุปแล้วจานบินไม่มีนะโอเคไปแล้วลุงสวัสดีครับ มึงอย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกนะไอ้นี่ ลุงครับจะดูของหน่อยครับ
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย
ลุงครับ
เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้าง
ลุงครับ
อยหายไปใส่พี่มิดจีลีแล้วเด้อไปสิเลอใจใดแล้วเออบอกอำเภอเดียวกันนั้นทำใจน้อง
ลุงครับ ลุง
คมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่โรมก่อนสองเฮาเคียงคู่พี่รมพนมมือกราบก้ม ขอโชคที่เต่างอย
ลุงครับ ดูของหน่อยครับ ลุง
สาวเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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  เต้างอย
อะไรของมันวะ เราแต่เต้นอย่างเดียวเลยวะ
เต้างอย เต้างอยเต้าเต้าเต้างอยไม่มีเสื่อมคลายมาลายพ่อถอยช
ลุง โอ้ยบ้า
ายคนเดียวเที่ยวคิดหอดจนจอยหัวใจสวอยเมื่อยม้อยลอยลมจากสกลเมืองหนองหานลมจากสกลเมืองหนองหานลม